เดทกับหนุ่ม คนสุดท้าย คนสุดท้ายในข้อนี้ก็คือ ด้วยวัยห้าสิบสาม ก็ยังคิดอยู่ว่า เราน่าโชคดีที่ได้ คนสุดท้ายที่ฟิตกับเราทุกอย่าง สวัสดีค่ะปนุษนะคะปนุษอยากเมา วันนี้ก็ได้โอกาสมานั่งเมาเรื่องเดทนะคะ วันนี้จะคุยเรื่องเดทก็ อย่างที่ลงคลิปเนิ่นๆนะคะปนุษเพิ่งจัดปาร์ตี้อ่าครบรอบมั่นกันหนึ่งปี กับหนุ่ม เดทคนสุดท้ายของป้านุช ใครเคยเดทหนุ่มแล้วรู้สึกท้อมั้งคะ ต้องมีบ้างอะเนาะ แล้วยิ่งด้วยที่เราอายุเยอะขึ้น เราก็รู้สึกว่าเออไม่เอาละ ไม่สนละ ไม่ไหวละ เปลืองเงินด้วย เปลืองความรู้สึกด้วย นี่คือประเด็นแรกที่ป้านุชเนี่ยอยากจะเลิกเดท แต่ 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 บางครั้งนะคะคุณ บางครั้งคนเราคาดหวังอะไรที่มันสูง เขาเรียก high expectation อะ เราก็จะเป็นคนที่ผิดหวังเอง ใช่ไหมคะ นี่คือประเด็นที่อยากจะมาแชร์ในเรื่องของการเดท ผู้ชายออนไลน์นะคะ ไม่รู้ผู้ชายไทยกับผู้ชายต่างประเทศจะเหมือนกันไหม แต่ก็คิดว่าผู้ชายก็คือผู้ชายนะคะ มันก็เขาก็คงคล้ายๆกับผู้หญิงเราที่เราก็ต้องเลือกคน เลือกผู้ชายที่จะเหมาะกับเราไม่ว่าในเรื่องของ ไลฟ์สไตล์ใช่ไหมคะ การใช้ชีวิตความสะอาด การกินอยู่ เรื่องในห้องนอน ความคิดในการเปิดอะไรประมาณนี้ เพราะว่าป้านุชน่ะอยากจะมาแชร์หลายๆเรื่องที่บางทีเราถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ย เราคิดอยากจะมีสามีต่างชาติหรือแฟนต่างชาติคุณต้องปรับความคิดค่อนข้างเยอะนะคะ พูดตรงๆ เพราะว่า เอาจากประสบการณ์ตัวเองนะ ตั้งแต่เดทสามีคนแรกที่แต่งมาจนมาอยู่แคนาดาทุกวันนี้ แล้วก็เลิก แล้วก็มาเดทกับผู้ชายต่างชาติ มันคนละมุมมอง ตอนที่เรามองผู้ชายต่างชาติตอนที่อยู่เมืองไทย กับผู้ชายต่างชาติที่เรา เห็นการใช้ชีวิตที่นี่ แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ โลกออนไลน์มันเป็นอะไรที่ มันก็สนุกอะนะ ถ้าคุณอยู่ในขอบเขตของการระมัดระวังหลายๆข้อนะคะ แต่มันก็ไม่ลองมันก็ไม่รู้จนกว่าคุณจะแน่ใจว่าเออ เรามาถูกช่องไหม เพราะว่าจำได้ไหมสมัยก่อนที่เราเดท สมัยสาวๆ เราแค่ไปเที่ยวในบาร์ ก็เจอหนุ่มก็ส่งสายตากันปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วไง โลกมันเปลี่ยนนะ เราก็แบบทำงานแล้วยิ่งด้วยวัยห้าสิบบวกขึ้นไปเนี่ย ชีวิตทำงานชีวิตสุขภาพมันก็ต้องมาก่อนถูกไหมคุณ อย่างที่บอกว่าป้านุชก็ไม่คิดว่าจะมาเดทผู้ชายออนไลน์นะคะ ก็คือเพื่อนยุ แล้วก็ยุได้ผลซะด้วยนะคะ <laughs> ประมาณนั้น แต่เสียดายไหม มันก็มีบางจุดแล้วก็บางคนที่เสียดายเวลาที่คบ แต่ที่เขาบอกว่าถ้าคุณไม่ล้มคุณก็ไม่รู้จะคำว่าลุกต้องลุกเองต้องลุกยังไงอ่าถ้าคุณไม่ลำบากคุณก็ไม่รู้ว่าไอ้ความสุขสบายมันคืออะไรถูกไหมวันนี้ในห้องก็ เริ่มหนาวแล้วนะคะอย่าว่ากันนะปนุษก็เพิ่งกลับมาจาก อัลตราซาวด์เดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง เอ่อผู้หญิงวัยทองให้ฟังพรุ่งนี้ละกันวันนี้เอาคุยเรื่องเดทก่อน ก็ได้ค่ะก็ปนุษก็ดีใจเออครบหนึ่งปีแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ปนุษได้ ผู้ชายคนนี้ ด้วยสาเหตุที่ว่าเรามีข้อตกลงหลายๆข้อนี่อีกเรื่องหนึ่งคือการถ้าคุณจะเดทใครเนี่ยอย่างที่ปนุษพูดตั้งแต่แรกๆเลยว่าคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณกำลังมองหาอะไร แล้วคุณคาดหวังอะไร หรือไม่ต้องคาดหวังเลยก็ได้ใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็เขียนเป็น checklist มาเป็น box เป็น box ก็คือปนุษทำ สรุปนะคะ ก็ปนุษก็ได้ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คาดหวังอีกสามสิบก็ โอเคนะคะเพราะมันยังยังใหม่อยู่อะไรประมาณนั้นแต่ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมานะคะก็เป็นอะไรที่เร็วแล้วเดี๋ยวปนุษจะมาเมาให้ฟังนะคะก็คอยติดตามช่องปนุษแล้วกัน ก็เนี่ยค่ะก็ปนุษได้เชิญเพื่อนคนไทยเพื่อนต่างชาตินะคะซึ่งเป็นลูกค้าปนุษนี่แหละแล้วเราก็มาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็เพื่อนที่ก็เป็นเกี่ยวกับพวกโยคะ สายสปิริชวลก็เลยเชิญเข้ามาอันนี้เขารู้จักกันมานานมากนะคะเขาชื่อไมเคิลมูนเขาก็เอากีตาร์มาเล่นให้ฟังเพลงก็รู้สึก ด้วยวัยนี้เราไม่ต้องไปเทคแล้วไงเราไม่ต้องไปเที่ยว dance สูบบุหรี่กินเหล้าเหมือนสมัยเราเอาแบบง่ายๆสบายๆอาหารป้านุชก็ทำเองทุกอย่างจนเนี่ย นิ้วไหม้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรก็คุ้มก็เนี่ยค่ะก็คือ เจอพวกเพื่อนคนไทยด้วยกันที่เขาเคยมาเมื่อปีที่แล้ว นะคะอยากรู้แล้วสิ ว่า ป้านุชเจอกับผู้ชายคนนี้ได้ยังไงก็คือพี่ทอมนี่แหละเขาชื่อพี่ทอมนะคะทอมเขาเป็นหนุ่มสวีเดนอ่าแล้วเดี๋ยวป้านุชจะมาเมาเรื่องรายละเอียดให้ฟังนะคะเพราะว่า มีหลายประเด็นถ้าเกิดอยากจะแนะนำให้สาวๆคนเอเชียนหรือคนไทยนะคะโดยเฉพาะคนไทยสาวไทยบ้านเราแหละสวยอยู่แล้ว แต่ก็ต้องมองด้วยว่าไอ้การที่เราจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต ช่วงวัยวัยน้อยหรือช่วงชีวิตเราเนี้ย มันต้องจริงมันต้องมีข้อตกลงนะ ถ้ามีข้อตกลงแล้วเราอยู่กันแบบสบายใจทั้งสองฝ่าย สมัยนี้นะคะมันต้องมีถ้าไม่มีเราอยู่คนเดียวสบายใจที่สุดแล้วเดี๋ยวมาฟัง คลิปปนุษถัดไปแล้วกันว่าปนุษได้ลุงทอมมาได้ยังไง แล้วใครขอใครแต่งงานโอเคเดี๋ยวมาฟังกันค่ะ วันนี้แม่ครัวนะคะ ว่าจะหั่นมะเขือให้ก็เกรงใจก็เอองั้นต้องรอให้มันสดๆดีกว่า ทุกอย่างนี้ล้างหมดแล้วนะคะ
ค่ะสดมาเจ้าของเลย
วันนี้ปีนี้เรามีน้องทิพย์นะคะ Hi girl, thank you for coming this year, Justina. Ina, happy birthday in advance, sweetie. I offer her.
Brighter than a billion stars.
Yeah, I think so.
We are the light. Got the gold of the morning sunshine. We hold the doorway of a smile. We light the way to a new tomorrow. Dancing down the road, another mile. Have we forgotten who we are? Brighter than a billion stars, like a flash of lightning, burning through the night. We are the light. We are light, light. Light, light, light.
Thanks.
Gonna let my life be a spirit that lightens. Let my actions lead the way. Be the change I wish in others. We can bring a brand new day. Have we forgotten who we are? Brighter than a billion stars. We're creatures of carbon, turning to diamonds bright. We are the light.
We are the light,
We are light.
and light, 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 light. That another third instrument. It's cool, eh?
Made of stardust, we're light defined, alchemical shapes electrified. We're liquid crystal oscillating machines, a Taurian flow on a rainbow stream. Perfect patterns combine as you, sacred geometry, love shine through. Feel the warm animal that wraps you in. This temple of light, God covers skin.
ฟินน่า
We are the light.
We are the light.
We are the light. We are the light.
Are the light.
We
The light. That's cool. You can do that. Wow. Ooh, wow, that's a good one.